อ่าสวัสดีนะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีเปลี่ยนสกิน Minecraft นะ แบบของผมเองนะครับ อย่างแรกนะ ให้คุณไปสมัครสมาชิกที่ minecraft dot net นะฮะ เพื่อจะได้ชื่อที่ไม่ซ้ำใครนะครับ วิธีนี้ดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถเห็นคนอื่นนะว่าใส่สกินอะไรได้นะครับ อ่า คนอื่นที่ไม่ใช่แพลตินัมก็ใส่สกินธรรมดานะฮะ ซึ่งต่างจากว่าไปเปลี่ยนในตัว minecraft dot jar นะฮะ ถ้าเปลี่ยนอย่างนั้นมันจะเห็นเป็นตัวแบบเดียวกันหมดนะฮะ ส่วนอันนี้เราก็จะเห็นตามปกตินะฮะ ว่าใครใส่อะไรมั่ง แต่คนอื่นจะเห็นเราว่าเราใส่แต่งตัวธรรมดานะครับ อ่า อ่า ลืม เมื่อเข้ามาที่ minecraft dot net นะฮะ กด register นะฮะ เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะฮะ ให้ท่านปิดหน้านี้ไป เปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับ อ่า ลืมล็อกเอาท์อีก อ่า ให้ท่านทำการล็อกอินนะฮะ จะขึ้นหน้า หน้านี้ขึ้นมาหรือบางคนอาจจะไม่ขึ้นนะฮะ ถ้ามันขึ้นให้ใส่ ไอ ดี และ password ที่ท่านเคยสมัคร YouTube ไปนะ เออ ลืม อันนี้เป็นอีเมลที่ท่านสมัคร YouTube ไปนะครับ อ่า รหัสผ่านด้วย หรือไม่ก็ลองสมัครเมล Gmail ไปนะฮะ แล้วมันจะขึ้นตรงนี้ว่าเป็นเมลคุณนะฮะ ไปที่ Setting ครับ แล้วกดตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้ มันก็จะแสดงหน้า username และ password มานะฮะ ให้ท่านใส่ username และ password ที่ท่านได้ทำการ register ที่ minecraft dot net นะฮะ แล้วกด connect พูดถูกป่ะเนี่ย โอเค แล้วมันจะเป็นอีเมลอยู่นะฮะ ให้ท่านกด อะไรนะ setting อีกครั้งนะฮะ และให้ท่านไปทำการหาสกินมานะครับ ลืมพิมพ์ว่า Minecraft โอเค หารูปภาพง่ายกว่านะครับ เอ่อ สกินไหนดี เอาที่มันพอดูเป็นตัวได้นะฮะ โอเค เอา skin นี้ละครับ เฮ้ย เปิดเร็วๆสิครับ อ่ะ ระหว่างรอเว็บนะคะ ให้เราไปที่ดาวน์โหลดนะครับ และดาวน์โหลดตัวแรกไปนะฮะ ซึ่งมีขนาด ยี่สิบสี่จุดสอง นะฮะ เคกะไบต์ ถูก พูดถูกป่าวเนี่ย อ่า เยี่ยม ดาวน์โหลดมา skin ฮะ ถ้ามันมีให้ดาวน์โหลดไม่มี อ่า ไอตัวเล็กๆอย่างนี้นะฮะ ถ้ามีไอตัวเล็กๆก็ให้ท่านทำการเนี่ย คัดลอกลิงก์รูปภาพนะฮะ อันนี้มันภาพใหญ่หรือเปล่า มันเป็นภาพใหญ่นะครับ อ่ะ ไม่มีให้ตัวดาวน์โหลดอีก อ่า เอา skin นี้ละกัน Mister My skin my skin อยู่ไหนวะ อ่า เป็น skin อาแบะนะ อย่าเครียดไปนะครับ โอเค ให้ copy link นะฮะ อ๋อ ลืม เมื่อโหลดตัวนี้มาเสร็จนะฮะ อ่า ให้ลากมาวางที่เดสก์ท็อปของท่านนะครับ อ่ารอแป๊บหนึ่งนะฮะ ไป setting นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์แล้วใช่ไหมฮะ วางลิงก์ที่นี่นะฮะ ตัวล่างอย่าไปสนใจนะ สนใจตัวบนนะฮะ แล้วกด set ตึ๊บ รอแป๊บหนึ่งก็จะได้รูปแบบนี้นะฮะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้ปิดหน้าต่างอื่นไว้ฮะ อย่าปิดหน้าต่างเว็บนี้โดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ไปเปิด Minecraft ตัวที่เราดาวน์โหลดมานะฮะ เมื่อเรารอแป๊บหนึ่งสองตัวนี้จะขึ้นมานะครับ Minecraft กับ Minecraft โม โม โมบ อะไรเนี่ยแหละฮะ อย่าไปสนใจนะฮะ เข้าสองตัวนี้มันจะบอกว่าเราไม่ใช่แพลตินัมนะฮะ ฉะนั้นเราเข้าตัวนี้นะครับ อ่า ให้ใส่ username และ password ที่เราสมัคร minecraft dot net นะฮะ อ่า อย่าปิดเว็บนี้นะครับ อย่าปิด อย่าปิด อย่าปิดโดยเด็ดขาด กด login ครับ อ่า ใน login ช่วงนี้มันจะดาวน์โหลดนานหน่อยนะคะ ถ้าเป็นของท่าน เพราะว่ามันเพิ่งเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ผมเชื่อมต่อนานแล้วนะครับ อ่า โอเคนะฮะ ก็จะได้ skin อาแบะมาแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนใน minecraft dot jar ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นเซิร์ฟเวอร์คนอื่นดูนะครับ โอเค ต้องพิมพ์อะไรไหม พิมพ์ register หนึ่ง โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ เราก็ดูว่าคนอื่นเป็น skin อะไรได้นะฮะ คนอื่นก็จะ skin ไม่เหมือนเรานะฮะ คนที่มี ไอ ดี แท้เราก็ดูได้ว่าเขาใช้ skin อะไรเนี่ยฮะ คนนี้ไม่มี ไอ ดี แท้นะฮะ ก็จะใช้ skin ธรรมดานะฮะ ส่วนคนอื่นเขาก็จะมองเห็นว่าเราเป็น skin แบบว่าเริ่มต้นเลยนะครับ เพราะว่าเราคล้ายๆใช้ตัวเกมผีนะฮะ ก็ไม่ต้องเครียดไปนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ผมจบเพียงเท่านี้ละกันนะฮะ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ แอดมินเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยนะฮะ มาลอง test เล่นนะครับ โอเคครับ